สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Scoopy i คันเดิมนะครับคันนี้เคยทำกับผมไปนะครับ ช่วง 3-4 เดือนที่แล้วนะครับผมทำให้ช่วงประมาณวันที่ 4 วันที่ 5 มกรานี่แหละนะครับประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เดือนเมษาแล้วสิ้นเดือนเมษานะวันนี้วันที่ 28 นะครับเมษานะครับลูกค้าเลยเอาเข้ามาบอกว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับตอนนี้มันมีอาการรถสตาร์ทไม่ติดนะครับว่ามันเป็นที่อะไรเดี๋ยวมาสตาร์ทดูกันก่อนนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ปั๊มติ๊กทำงานนะครับปั๊มติ๊กทำงาน ไม่ติดนะครับ บิดยังไงก็ไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุกันก่อนที่เราจะไปหาสาเหตุเดี๋ยว ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าคันนี้มาทำผมตอนไหนแล้วอาการตอนนั้นเป็นยังไงนะครับนี่ โอเคครับก็ประมาณนั้นนะครับอาการเข้ามาตอนนั้นคือปั๊มติ๊กเนี่ยไม่รู้อะไรอยู่ในถังน้ำมันบ้างนะครับอาการรถก็หนักพอสมควรนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกัน โอเคครับตรงถ่าย น้ำมันเครื่องก็จะอยู่ด้านใต้นะครับให้เราตั้งขาตั้งเดี่ยวนะครับขาตั้งข้างนะครับไม่ต้องขาตั้งคู่นะครับ ก็หา ถาดรองน้ำมันเครื่องมารองนะครับ เปิดตรงเติมน้ำมันเครื่องเพื่อให้ไหลสะดวกเร็วขึ้นนะครับ เราขันออก โอ้โหน้ำมันเครื่องเติมมาซะเยอะเลยครับดูระดับอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะปกติก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับ โอ้โหนี่มองเห็นน้ำมันเครื่องเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอ้ยเป็นหวัด นี่ครับมองเห็นน้ำมันเครื่องเลยนะครับนี่ มองเห็นน้ำมันเครื่องเลยเดี๋ยวเรามาถ่ายน้ำมันเครื่องออกกัน ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 12นะครับจะเป็นลูกบล็อกก็ได้ประแจทั่วไปก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ เราขันออกเลยนะครับ หาถาดมารองน้ำมันเครื่องนะครับ แต่น้ำมันเครื่องลูกค้าใส่มาเยอะจริงครับโอ้โห เดี๋ยวมาดูกันว่าเยอะแค่ไหน โอเคนะครับแล้วก็เอียงรถมานะครับนี่ เอียงรถมาให้รถตั้งตรงๆนะครับเหมือนเราขับนี่แหละ น้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับผมจะใช้ของ Honda 0.7 ฝาสีเทานะครับ ฝาสีเทานะครับ ดูสภาพนะครับ ตอนนั้นกับตอนนี้นะผมจัดไปให้ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็สภาพโทรมมากนะครับ รถเป็นรถทรง A นะครับ เป็นรถทรง A ขี่ <laughs> โอเค หมดแล้ว แล้วก็ปิด น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง โอเค โอ้เยอะอยู่นะครับเนี่ย น้ำมันเครื่องเยอะเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเครื่อง นี่นะครับ ผมใช้เป็นของตัวนี้ Honda CT 10W30 สีเทานะครับ ตัวนี้เป็นกลวยเติมนะครับนี่ ผมใช้กลวยแบบนี้ ใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ กลวยแบบนี้ไปหาซื้อได้นะครับ ก็ใช้มานานแล้วนะครับ ใน Lazada ก็มีตามร้านอะไรก็มีนะ ไม่กี่บาทนะครับ สายพานทุกรุ่น ออโต้ทุกรุ่นใส่ได้เลยนะครับนี่ เราก็จะเติมง่ายเติมสะดวกนะครับ ตัวนี้เป็นรถหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นที่อะไร ทำไมถึงสตาร์ทไม่ติด โอเค ก็ปิดดูนะครับนี่ เห็นไหมเราเติมไปแล้วระดับน้ำมันเครื่องอยู่ถึงนี้เอง แล้วก็ปิดฝาซะ เดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูนะครับว่ามันเป็นที่อะไร ต่อไปนะครับผมจะทำการเช็คแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ เช็คแรงดันปั๊มติ๊กนะครับนะ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการเปิดฝาถังน้ำมัน ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ มะม่วงหล่นใส่หลังคา แล้วก็ยกออกเลยนะครับนี่ ปิดฝาถังไว้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวฝุ่นจะลง นี่ครับเราก็ทำการถอดนะครับวิธีการถอดเนี่ยจะมีลูกยางนะครับเราดึงยางออกมาก่อนดึงออกมาลักษณะนี้นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะใส่เกจวัดแรงดันปั๊มติ๊กนะครับก็ทำการถอดสายน้ำมันก่อน โอเคนะครับเสียบเกจวัดเลย ปกติถ้ารถจะดีนะครับก็อยู่ที่ 2.8 นะครับถึง 3 บาร์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เกจวัดก่อน นี่นะครับ สังเกตไหมเกจวัด นี่ครับ นี่จุดสีแดงนี่คือ3 บาร์นะครับ3 บาร์ 0.3 คือ 3 บาร์ เดี๋ยวเราจะเสียบเกจไป แล้วเราจะดูแรงดัน ไม่มีคนถือกล้องให้เลยวันนี้ นี่นะครับก็เปิดสวิตช์แจ เห็นไหมก็อยู่ใน 2.7 2.8 ก็ยังพอใช้ได้นะครับ โอเคแต่ทำไมรถสตาร์ทไม่ติดล่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นนะครับเรามาเปลี่ยนหัวเทียนกันดูก่อนมาดูหัวเทียน โอเคครับเราก็จะมาดูหัวเทียนกัน ถอดปลั๊กหัวเทียนนะครับนี่ ทำไมแน่นจังโอเค แล้วก็ใส่ บล็อก หัวเทียนเข้าไป ขันทวนเข็มนะครับใช้ไขควงก็ได้นะ สอดในรูบล็อกหัวเทียน ไม่รู้วัยรุ่นทำอะไรมานะครับก็ตามนั้นแหละครับวัยรุ่นทรง A ก็อย่างนี้แหละ ทำไปเรื่อยนะครับจากเฟรมรถเนี่ยตอนแรกผมใส่ให้อย่างดีเลยนะครับก็ไปถอดออกเอาอะไรรัดไม่รู้เนี่ย โอเคนะครับนี่สภาพหัวเทียนนะครับ ดูนี่เป็นรอยอะไรเนี่ยมันทุบมานะครับ ทุบมาดูเขี้ยวนะครับ เขี้ยวหัวเทียนสึกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ หัวเทียนที่ใช้นะก็เป็นของ NGK นะครับนี่ ใช้ NGK เดี๋ยวเราใส่กันเลยนะครับ แล้วมาลองสตาร์ทดูนะครับ แต่ว่าหัวเทียนของเดิมนี่สึกมากเลย น่าจะเป็นที่หัวเทียนนี่แหละนะครับ ไม่ต้องขัดนะครับถ้าสภาพขนาดนี้ละเปลี่ยนเลยนะครับ น่าจะตั้งแต่นู้นเนี่ยตั้งแต่ทำกับผมไป แต่น่าเหมือนน่าจะเคยถอดออกมาขัดนะครับสภาพเลยเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวใช้มือขันก่อนนะครับ บล็อกเข้าไม่ได้ ช่องแคบมากเลย ขันได้ทีละนิดทีละนิดนะครับ ลูกค้าก็เร่งให้ทำให้ครับพอดีผมก็กักตัวอยู่ด้วยนะครับด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ ที่บ้านผมก็ ติดโควิดครับกักตัวรักษาผมก็กลุ่มเสี่ยง โอเค มีอะไรทำก็เลย นี่แหละครับนั่งทำคลิปให้ ส่วนอะไรที่ขอมาตอนนี้ผมยังทำคลิปให้ไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่างก็จะทำให้ โอเคนะครับใส่กัน ใส่ปลั๊กหัวเทียนเข้าไปเลย เดี๋ยวลองเปิดซื้อกุญแจ ตั้งขาตั้งคู่ แล้วลองสตาร์ทดู เครื่องในสตาร์ทไม่เกาะนะครับก็สตาร์ทเท้า โอเค ติดแล้วนะครับผม สรุปแล้วก็น่าจะเป็นที่หัวเทียนนะครับนี่ ครับ น่าจะเป็นที่หัวเทียนนะครับที่มีปัญหานะครับนี่ ดูเขี้ยวหัวเทียนก็คือมันสึกไปแล้วแล้วก็มีการ ทุบหรืออะไรมาเนี่ยนะครับมันจะทำให้แกนกลางของหัวเทียนน่ะ แตกร้าวนะครับทำให้การจ่ายไฟในมันเพี้ยนนะครับอย่าไปใช้ความรุนแรงมากนะครับของหัวเทียนแล้วก็น้ำมันเครื่องเนี่ยลูกค้า ใส่มาเยอะมากประมาณลิตรกว่าๆเลยนะครับผมไม่แนะนำนะครับน้ำมันเครื่องเยอะเนี่ย บางทีเนี่ยมันดันขึ้นหัวลูกสูบครับสตาร์ทไม่ติดกินหัวเทียนก็มีนะครับแนะนำก็เติมไม่เกิน 0.8 ละกันนะครับถ้ารถเดิมๆนะครับไม่ต้องไปถึง1ลิตรนะครับมันเยอะไปนะครับเพราะว่ามันมีน้ำมันค้างอยู่แล้วแต่ถ้าเรา overhaul เครื่องเนี่ยก็คือยกเครื่องลงมาเนี่ยผ่าใหม่หมดล้างกันหมดเนี่ยเติมครั้งแรกเนี่ยผมแนะนำเติม1ลิตรนะครับต่อไปก็เติมมัน 0.7 พอนะครับผม ก็สำหรับวันนี้สาเหตุก็ นี่แหละมีเจออยู่2อาการนะครับก็มีน้ำมันเครื่องนะครับที่เติมเยอะเกินไป แล้วก็หัวเทียนนะครับ